สวัสดีจ้าเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกิ๊กมีอะไรจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง พร้อมกันหรือยังคะ งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ กับครูกิ๊กในวันนี้ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าโลกของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เอ๊ะ ครูกิ๊กก็สงสัยเหมือนกัน งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าโลกของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ส่วนหลักฐาน หรือสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เรารู้ได้ว่า โลกของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ก็ไม่มีใครรู้ได้เลยค่ะเด็กๆ มีแต่ทฤษฎี หรือคำทำนายของหมอดู ที่บอกว่าโลกของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ และในปี 2021 นี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมา บอกเกี่ยวกับการกำเนิดโลก และการสิ้นโลก เด็กๆ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแล้วใครเป็นคนสร้างโลกและใครจะเป็นคนทำให้โลกนี้ดับสูญหายไป ถ้าหากเราจะบอกว่านักวิทยาศาสตร์สามารถทำนายว่าโลกนั้นมีพระเจ้า เราก็คงคิดว่าเขาเพี้ยน แต่เรายังจำกันได้ไหมคะ ว่าเนี่ยนักวิทยาศาสตร์คนนี้ชื่อว่าอะไร แต่ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกที่เป็นคนพูดเรื่องนี้ก็คงน่าสนใจไม่น้อย ดร.มิชิโอะ คากุ นักวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ลูกครึ่งอเมริกันที่เป็นหนึ่งในวิทยาศาสตร์ ที่เป็นหนึ่งในที่ยอมรับในปัจจุบัน มีทั้งรายการ BBC History Science และ Discovery Channel เชื่อที่เขาพูดถึงพระเจ้า ก็มีแนวคิดที่เราเรียกภาษาไทยว่ากึ่งบรรณาการรัศมีแทคคิออน แทคคิออน อนุภาค ที่เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง ที่เป็นเพียงแค่ทฤษฎี แต่ปัจจุบันยังไม่มีการค้นพบอย่างเป็นทางการ มันมีศักยภาพในการถอดรหัสจักรวาล สุญญากาศ ในอวกาศระหว่างอนุภาคต่างๆ ที่ทิ้งทุกอย่างให้เป็นอิสระจากอิทธิพลของจักรวาล โดยหลังจากการทดสอบแล้ว ด็อกเตอร์ได้สรุปว่า เราได้อาศัยอยู่ในแมทริกซ์ ที่อยู่ในโลกที่สร้างด้วยกฎต่างๆ โดยภูมิปัญญาอย่างหนึ่ง เชื่อผม สิ่งที่เรียกว่าบังเอิญในวันนี้ สำหรับผมมันชัดเจนว่าเราอยู่ในแผนการหนึ่งที่ถูกปกครองโดยแผนการและถูกปกครองด้วย กฎต่างๆที่สร้างขึ้น ถูกออกแบบขึ้นโดยภูมิปัญญาหนึ่งในจักรวาล โดยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทฤษฎีของผม เป็นทฤษฎีที่บอก กับทุกๆคนว่า จริงๆแล้วโลกของเราถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นพระเจ้าก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนว่า ข้อมูลดังกล่าวได้สร้างความปั่นป่วนให้กับมนุษย์และประชากรโลกอย่างมากมาย นี่แหละค่ะนักเรียนคือจุดเริ่มต้นของการกำเนิดโลก แล้วเรามาพบกันวันสิ้นโลก EP 2 นะคะเด็กๆ